การนี้นะสุชาดามาแทนเธอ นำธูปเทียนมาลาแก้วแววเวียนหา น้อมกราบแทบบาท องค์พระศรีโปรดเสด็จมายังเวียนวังน้ำให้สุขร่มเย็น ให้เกิดแสงเรืองรองส่องทั่วฟ้า ให้ข้าวปลาไหลน้ำมากผล ให้สักกุณาน้อยใหญ่มาเวียนวน เลี้ยงผู้คนให้พ้นทุกข์เถิดทันใด สุชาดาอ่อนวอนขอ องค์อินนั้นช่วยกล่าวกราบแทบเท้าองค์ศรีนั้นทันใด โปรดรับขันมาลาด้วยเถิดใจ เสด็จไปยังโลกมนุษย์สุดเดิม สุชาดาแก่นไทยให้ ตี องค์พระศรีน้อมรับขันดอกมาลา การครานี้ขอเสด็จยังแดนแสนสุขรา เราบุตรีบุตรา ได้นา ดี สุชาดาน้อมกราบแทบพระบาทด้วยเถิดทา เป็นสี ด้วยองค์สีเป็นสันเพชรรับพันแล้วด้วยข่าวดี วันนาทีงามตามา เรามา พ้นจากความเจ็บ ขอความสุขความอุดมสมบูรณ์ดี ให้ข้าวยาก นั้นมาลายไป ขอให้ทรัพย์สิน นั้นมันมา เรา ตรี รามาสาย มากด้วยทรัพย์สินทานสรานใจ องค์เทพา
ข้าพระศรีอริยะเมตไตร ในนามกุศลศรีอริยะเมตไตรแจ้งประกาศ ให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ชาวโลกทุกคนว่าข้า พระศรีอริยะเมตไตรผู้จะมาช่วยทุกคนรอดมาถึงโลกนี้แล้วมาประกาศตนเป็นศาสดาองค์สุดท้ายของพัฒนาธรรมนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปแจ้งให้ดวงจิตดวงวิญญาณทุกดวงในไตรโลกธาตุและเขตแดนโลกธาตุรับรู้รับทราบว่าข้าพระศรีอริยเมตไตรได้เสด็จลงมาสมบูรณ์แล้วนับแต่วันนี้ในนามศาสดาองค์สุดท้ายของพัฒนาธรรม ในนาม พระศรีอริยเมตไตรขอจบประกาศตนเป็นศาสดาณบัดนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนรับรู้รับทราบทุกดวงจิตวิญญาณรับรู้รับทราบว่าข้าจะมาช่วยทุกคนที่เชื่อให้รอด
ครับ
แต่ยุคพระศรีเมตไตรเนี่ยนะท่านจะแสดงฤทธิ์ให้ดูเลยนะล้างกรรมได้เพิ่มบุญได้
อ่า
นะครับแล้วก็ท่านแตกต่างคือพุทธโคดมเนี่ยท่านเกิดเป็นลูกกษัตริย์
อืม
แต่ว่าพระศรีเมตไตรจะเป็นลูกชาวนา นะครับแต่ว่าที่เราประกาศครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ประกาศเป็นพุทธเจ้านะ
ครับ
เราประกาศเป็นศาสดา
เป็นศาสดา
ศาสดาคือครูผู้นำทางจิตวิญญาณแล้วก็คำว่าพุทธเจ้าเนี่ยวางไว้ก่อนเราใช้คำว่ากุศลศีลอริยเมตไตร
อ่า
กุศลเนี่ยแปลว่าผู้ฉลาดผู้มีปัญญามากศีลแปลว่าเป็นคนหนักแน่น
อืม
นะครับแล้วก็อริยะแปลว่าผู้เจริญในบุญญวุฒิคุณวุฒิวัยวุฒิเพราะว่าบุญญวุฒิเนี่ยเป็นผู้เศรษฐีบุญแล้วก็วัยวุฒิก็อายุก็พอสมควรแล้ว64ย่าง65 นาสากลครับเพราะเรามีจะรวมทุกศาสนาเป็นศาสนา
ขอโทษ อุ้ย
ทั้งโลกครับ
เดี๋ยวนะคือศาสนาทุกศาสนาจะมารวมอยู่
ต่อไปจะไปที่ประเทศไทยศูนย์กลางจะอยู่ที่เพชรบูรณ์
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับหลังปี 72
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เพราะสิ่งที่ผมพูดมาทุกเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยต่างๆเนี่ยพูดเรื่องพระศรีเมตไตรหมดแล้วครับ